ราศีดวงดีนะครับ ในช่วงครึ่งแรกนะครับ ของจังหวะของเมษานะครับทุกคน ผ่านมาแป๊บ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 เข้าเมษาแล้วนะทุกคนนะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน มีใครมาอัปเดตดวงแบบชัดๆกับอาจารย์บ้างยังครับ มาได้นะ ดูดวงกับอาจารย์อุ้มนะครับ รู้ก่อนดีกว่ารู้ทีหลังแน่นอนนะครับทุกคน ยิ่งทำไมครับ เดือนหน้านะทุกคนนะ พฤษภาเนี่ยนะครับ ดาวอีเวนต์ใหญ่นะครับ ดาวย้ายพร้อมกันสามดวงนะครับ ตั้งแต่ดาวราหูนะครับ วันที่ห้านะครับ ดาวพฤหัสวันที่สิบสาม แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยวันที่สิบเก้าพฤษภานะครับ เรียงกันเลย ทุกคนนะครับได้มีโอกาส เขาเรียกว่าได้รับผลกระทบกันหมด อยู่ที่เรื่องอะไร แล้วแต่ลัคนาราศีนะครับ แล้วแต่พื้นฐานดวงด้วยนะครับ แล้วแต่รอบอายุด้วยนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ ทุกคน ถ้ามีโอกาสมาคุยกันได้ เพราะทำไมครับ คุณรู้ดวงก่อนเนี่ยมันง่าย ทำให้ชีวิตของคุณนะครับ มันง่ายกว่าที่เราไม่รู้แน่นอน จริงไหมครับทุกคน ไอ้ที่เราเสียใจทุกวันนี้ ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเรารู้ก่อนน่ะ เราจะทำไหม จริงไหมครับ ถ้าเรารู้ก่อนว่ามันจะเสีย หรือมีโอกาสจะทำให้ตัวเองเสียหาย ใครจะไปทำจริงไหมทุกคน ก็ถ้าเราไม่รู้ก่อนก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเรามารู้ก่อนมันก็ระวังได้ดีกว่า จริงไหมครับ ต่อไปนะครับ นั่นราศีแรกนะครับ นั่นก็คือชาวราศีพฤษภนะครับทุกคน พฤษภนะครับ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายออกจากลัคนาแล้วนะ แต่ไปสู่จุดของกระดุมพระในเรื่องการเงินนะ ก็ซึ่งอาจารย์ก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ มีโอกาสในการจะหมุนเงินหมุนทองได้ แต่ว่าจังหวะตอนนี้นะ ดาวใหญ่ๆ ดาวเล็กๆนะครับ ดาวใหญ่ด้วยนะ ตำแหน่งก็ไม่เสียนะทุกคนนะ จังหวะตอนนี้จะมองว่านะครับ สำหรับชาวพฤษภเนี่ยนะ เรื่องงงเรื่องงานนะอยู่ตำแหน่งจังหวะที่ดี สามารถจะหมุนเงินค่อยๆ หรือว่ามีวิธีการ หรือว่าจะคิดวิธีการหาเงินได้มากขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่จังหวะที่โอเคนะครับ ก่อนที่ก่อนจะสงกรานต์ด้วยนะทุกคนนะ ก็ลองดูนะคะว่าใครจะทำอะไรตอนนี้มีเป็นโอกาสแล้วนะ จะมองว่าเป็นโอกาสนะ เพราะว่าจังหวะดาวเล็กอื่นๆนะไม่แย่นะทุกคนนะ แต่ถ้ามีโอกาสเออในการอยากจะวางแผนด้วยนะครับ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ย ก็มาคุยกันได้ชัดๆ แล้วติดต่อทุกคนครับ ติดต่ออาจารย์ได้ทุกช่องทางที่ทุกคนชมอยู่นะครับ ติดต่อได้ทางแชทเลยนะทุกคนนะ จองคิวได้นะครับ แล้วมีโอกาสมาคุยกันทุกคน แล้วทุกคนจะมีชีวิตที่ง่ายขึ้น เบาขึ้น แล้วก็สบายขึ้นแน่นอนครับทุกคน ต่อไปนะครับ นั่นคือชาวราศีกรกฎ กรกฎนะครับ จังหวะดาวตอนนี้ยังดีนะกรกฎนะ ทำอะไรให้รีบทำเลย เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจังหวะของดาวพฤหัสนะครับ จะเข้าไปสู่ตำแหน่งของวินาศ แล้วทุกคนนะ อีกเนี่ยเดือน เดือนหน้านี่อีกไม่กี่วันนี้เองทุกคน กลับมาหลังสงกรานต์จริงๆตอนนี้ดาวมันส่งผลแล้วนะ เพราะมันเป็นดาวใหญ่นะครับ ดาวมันส่งผลก่อนที่เขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่มันจะย้ายจริงอยู่แล้วนะครับ มันค่อยๆเคลื่อนนะครับทุกคน ถ้ามีโอกาสนะครับ ชาวกรกฎนะครับ มาคุยกันได้ แล้วคุณจะวางแผนทุกอย่างได้ดีมากขึ้น คุณเป็นนักคิดนักวางแผนอยู่แล้ว แต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณรู้ความชัดเจนว่า เออ ไอ้ที่คุณคิดแล้วมันถูกต้อง มันไปถูกทางไหม ที่ทำให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลา จะกลับมาแก้ไขหรือเสียเวลาจากข้อผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวเองก่อน จริงไหมครับ ถ้ามีโอกาสมาคุยกันนะครับ ทุกคนติดต่ออาจารย์ทางแชทได้เลยนะ ต่อไปนะครับ นั่นคือชาวราศีกันนะครับทุกคน ชาวกันนะครับแต่ต้องบอกกันนะตอนนี้เป็นจังหวะเรื่องงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ติดต่อเจรจาคุยงานเรื่องการหมุนเงินหมุนอะไรตอนนี้นะอาจารย์ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยแล้วมันมีโอกาสจะทำให้เขาเรียกว่าเรามีงานมีเงินเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับจังหวะชาวราศีกันตอนนี้นะใครที่กำลังหางานอยู่อะไรอยู่สมัครไปได้เลยครับมันมีโอกาสนะทุกคนนะลองดูถ้าเกิดว่าอยากรู้แบบชัดๆว่าอาจารย์สมัครตอนไหนดีหรือว่าเออตอนนี้มันสมควรต้องอะไรหรือยังนะครับจากจังหวะของชีวิตของตัวเองหรือว่าดวงของตัวเองจริงๆนะมาคุยกันสักครั้งนึงแล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนแน่นอนครับอาจารย์จะบอกนะสถิติอาจารย์นะถ้าต้องสมัครงานหรือเรื่องงานในเจรจาเรื่องงานเนี่ย อาจารย์ไม่ค่อยพลาดนะครับ จากดวงของคุณเองอะนะครับแล้วอาจารย์จะบอกบางทีเออจังหวะตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่นะจะเป็นช่วงไหนยังไงคุณไปทำช่วงที่มันชัดเจนอะกับดีกับสำหรับดวงของคุณอะคุณจะง่ายขึ้นอาจารย์จะบอกเลยตอนไหนที่ดวงของคุณมันทำไม่ได้แต่คุณพยายามจะทำอะทำยังไงมันก็ทำไม่ได้คุณนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณดูจังหวะรอจังหวะที่มันได้ดีกว่าไหมอะแล้วคุณไปทำแล้วชีวิตคุณอะจะง่ายขึ้นเยอะต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีมังกรนะครับทุกคนมังกรนะจะต้องบอกเลยนะครับก็บอกกันไปหลายรอบเหมือนกันนะมีใครมาคุยกับชัดๆบ้างยังเพราะว่าเดี๋ยวจะมาจังหวะของดาวพฤหัสเนี่ยนะครับจะเสียนะนะครับอาจจะทำนำพาให้เขาเรียกว่าอยู่ดี มันมีความเสียหายเกิดขึ้นน่ะนึกนึกออกไหมครับในชีวิตแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับชาวมังกรปกติมังกรไม่ประมาทอยู่แล้วล่ะแต่ถ้ามันรอบคอบแล้วได้อะไรจริงๆจากดวงของจริงๆอ่ะมันจะยิ่งทำให้ชีวิตเราอ่ะแข็งแรงขึ้นอันนี้ดีกว่าไหมนะครับต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีกุมนะครับกุมช่วงนี้นะคะจังหวะตรงนี้เรื่องงานเรื่องอะไรจะมีอะไรใหม่ๆดีลอะไรใหม่ๆเกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะดีเจรจาแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกุมอย่าให้เสียโอกาสนะยิ่งดาวราหูนะครับจะขยับย้ายมาทับลัคนาด้วยนะครับ จะยิ่งทำให้เราชาวราศีกุมนี้มีพลังงานแต่ทุกอย่างครับต้องอยู่บนความรอบคอบแล้วทุกอย่างก็คือว่าพื้นฐานดวงของเราอีกอะ พฤหัสอยู่ตรงไหนเสาร์อยู่ตรงไหนราหูอยู่ตรงไหนแล้วดาวอื่นอยู่ตรงไหนแล้วอายุรอบรอบนี้เป็นยังไงอีกนะครับถ้ามีโอกาสก็มาคุยกันได้ต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีพิจิกพิจิกนี่เราบอกกันไปค่อนข้างจริงๆอาจารย์ บอกชาวราศีพิจิกเยอะมากเลยนะเราเตรียมตัวแล้วยังถ้าเราเตรียมตัวนะครับเราไม่ต้องกลัวอะไร จริงไหมแล้วเราเตรียมตัวแล้วจะไปกลัวทำไม ถ้าเราเตรียมตัวดีแล้วเราไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ไม่ต้องน่ากลัวครับเพราะเราเตรียมตัวแล้วแล้วเรามีสติกับมันแต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวสิมันน่ากลัวกว่าตรงนี้นะแล้วดูกับอาจารย์นะครับดูเพื่อให้รู้ก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้น แบบลึกๆจริงๆชัดๆเฉพาะดวงของตัวเองถ้ามีโอกาสมาคุยกันครับทุกคนกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ